สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว จักรยานพับได้ขนาดวงล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยี่ห้อนะ Tiger นะครับ รุ่น Sunrise นะครับ พับได้คันนี้เนี่ยเป็นตัวถัง Hi-ten นะครับ เป็นเหล็ก high carbon คือเหล็ก high carbon เนี่ย มันจะเป็นเหล็กที่มี ความยืดหยุ่น และก็น้ำหนักมันจะเบา แข็งแรง เกียร์เนี่ยเป็นชิมาโน่ญี่ปุ่นนะครับ ทั้งหมดเจ็ด speed นะครับเจ็ด speed ก็ basic ของ ของจักรยานพับเลยนะคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ใช้ได้ทั้งครอบครัว มีสัมภาระ คุณก็บรรทุก ข้างหลังได้ เห็นไหมฮะ นะครับเราดูเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่ง ครับ วงล้อในขนาด ยี่สิบ นิ้วเป็นอัลลอยนะครับ ทำสีมา สวย นะครับอัลลอยสีส้ม คอเนี่ยเป็น เป็นคอสองชั้น เห็นไหมมันจะมีปลอกอยู่ข้างนอกนะ และข้างในจะมีชั้นหนึ่ง ก็คือเพื่อความสวยงามนะครับกันสนิม ดีไซน์นะครับ เมื่อก่อนเฟรมแบบนี้จะมีในรถราคาแพงๆเท่านั้น ตอนนี้รถราคาประหยัดก็ ก็มีกันแล้วนะฮะดูดูดูตัวเฟรมก่อน นี่ครับเราชมเฟรมนะฮะ Tiger นะครับ Sunrise ในจุดพับเนี่ย แข็งแรงนะครับ รถรถเหล็กเนี่ยแข็งแรงบอกเลยแต่มันก็จะหนักหน่อย ราคาถูก ตัวเฟรมนะครับ ชมกันชัดๆ ตัวจานนะครับ ครับบันไดพับได้นะครับ พับเก็บท้ายรถติดรถไว้ไปท่องไปเที่ยว ไม่ต้องเดินนะ ตัวคอตัวแฮนด์นะครับ ดูชุดชุดเกียร์ชุดเกียร์ เกียร์เจ็ด speed เอาเวลาคุณเลื่อนเกียร์หกห้าสี่สามสองหนึ่ง เลื่อนเกียร์ลงแล้วกด ครับเจ็ดห้าสี่สามสองหนึ่ง เกียร์หนึ่งเนี่ย ก็คือช้าสุดขึ้นสะพงสะพานได้ เกียร์เจ็ดก็คุณขี่เร็วๆเลย นะครับ เลื่อนเกียร์เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอ่าช้าลงขึ้นสะพานก็เลื่อนลงไป ครับแล้วก็ดิ่งอ่า นะครับสายชุดเบรก สายเกียร์ก็สีดำ สายเบรกก็สีส้ม มีหลายสีนะครับลองลองมาเลือกชมดู นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะคันนี้ พระเอกของเราเลยตัวเนี้ย Tiger Sunrise นะครับ